กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ พบเจอกันเสาร์ของวันที่สามนะครับมื้อนี้เป็นวันจันทร์ ที่สามนะครับเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ อ่ะครับพบเจอกันเสาร์นี้ นะครับแอดวิไลก็ต้อง ขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านและก็นักคำนวณต่างๆนะครับแต่ละสำนัก อ่า ถือว่างวดนี้ เรื่องตัวเลขแนวทางคงจะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับคงจะได้รับ กันทุกสำนักงวดที่ผ่านมากะ ถือว่าหลายสำนักนะครับอ่าเพิ่นกับบริส่งตัวเลขแนวทางมาให้กับบ่ว่ากันนะครับ อ่าเพราะว่าการงานหลายช่วง ที่ผ่านมานะครับ กับบ่ว่ากันนะครับงวดนี้คงจะได้ทุกสำนัก อ่าคงจะได้ทุกสำนักแน่นอนนะครับอาจารย์ใดก็มารอติดตามกันตัวเลขแนวทาง อาเช้านี้ก็ถือว่าบรรยากาศนะครับเป็นอึมครึมอึมครึมนะครับทางบ้านแอดวิไล อ่าเหมือน จะมีฝนโปรยปลายหรือจังใดนะครับเป็นอากาศครึมๆในช่วงเช้าตอนนี้ก็ ตีห้ากว่าเริ่มจะเสริงสางนะครับแอดวิไล ตื่นขึ้นมาอ่าตอนนี้กำลังจิบน้ำอุ่นน้ำร้อนอยู่นะครับ อ่า กินน้ำอุ่นก่อนนะครับให้ซุ่มเสียง เดินทางจักหน่อยก่อนนะครับ ครับพูดคุยกันไปนะครับช่วงนี้ คุณพ่อคุณแม่นะครับที่พูดคุยกันอยู่นี่นะครับ ก็คือตัวเลขแนวทางที่จะนำเสนอในคลิปนี้เสาร์นี้นะครับเป็นคลิปแรก อาจจะเป็นแนวทางของน้องแพรวาครับเป็นแนวทางของน้องแพรวางวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อย หกสิบแปด อางวดที่ผ่านมาก็คือสองวัน ที่ผ่านมานี่นะครับน้องแพรวาหลุดนะครับหลุด เด่นบนล่างนะครับของน้องแพรวาหลุด แต่ว่าน้องก็บ่ยอมแพ้นะครับบ่ยอมแพ้พ่อวิไลสู่ต่อเพิ่นว่านะครับอาบ่เป็นหยัง ขอกราบขอบบุญขอบคุณน้องแพรวาอีกครั้งหนึ่ง ครับแนวทางมีเขามีหลุดเป็นเรื่องของธรรมดานะครับมีเขามีหลุดเป็นเรื่องของธรรมดา คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านกะการติดตามกะใช้พิจารณญาณเอานะครับ แนวทางนะครับ คือแอดวิไลบอกอยู่ตลอดนะครับ นักคำนวณ เพิ่งกกันมาตัวเลขแนวทางนะครับแต่ละสำนักกันกันให้ทั้งนั้นเลยนะครับ เพื่อว่าอยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกันสู่คู่สู่คนนะครับ คอมเมนต์มากนะครับ เอฟ ซี อ่าอยากให้แอดวิไลติดตามสำนักใดแน่ แต่ว่าแอดวิไลก็พยายามติดต่อไปทุกสำนักคือเก่าเหมือนเดิม เพื่อจะได้ ตัวเลขแนวทางครับมาฝากกัน นะครับมื้อนี้ ภารกิจกับคงบ่ได้หลวงหลายปันใดนะครับมื้ออื่นวันที่สี่ อ่าก็คงจะเป็นประชุมประจำเดือนนะครับ เอาครับคุณพ่อคุณแม่ช่วงพูดคุยกันอยู่นี่นะครับ ก็ เตรียมสมุดปากกากัน เด่นบนล่างน้องแพรวานะครับอาได้มาแล้วเศร้านี่ นะครับถือว่ามาเป็นสำนักแรกนะครับ เด่นน้องแพรวานี่เป็นบนล่างนะครับ อ่าเป็นบนล่างนะครับ สองตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม นะครับ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเด้อ เอฟ ซี อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่าเด่น บนล่างนะครับ กลางวันนี่สิอบอ้าวนะครับ ช่วงกลางคืนอากาศเย็นนิดนึง เด่นบนล่างนะครับ งวดนี้ได้มาที่ ศูนย์กับเจ็ด อ่าศูนย์กับเจ็ดนะครับ อ่า ศูนย์กับเจ็ด มาหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ถือว่าการลั่นตีใดขึ้นกันนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ถ้าได้หลุดแล้วคิดว่าแนวทางของน้องแพรว่าต้องเดินต่อแน่นอนนะครับ มาหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์ครับอามือนี้ลงให้นะครับ ลงให้วันที่ กับวันที่สามครับมือนี้ วันจันทร์ที่สาม เดือนพฤศจิกายน หกแปด มือลงแนวทางของน้องแพรวานะครับอ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยนะครับแคปหน้าจอกัน ได้ศูนย์กับเจ็ดนะครับ เอฟ ซี มักตัวใดงวดนี้นะครับระหว่างศูนย์กับเจ็ดแนวทางน้องแพรวานะครับ อ่าได้ศูนย์กับเจ็ดนะครับ อ่าแคปหน้าจอกันครับ เป็นบนล่างนะครับศูนย์กับเจ็ดสามารถไปบนไปล่างได้นะครับ อ่าแต่ว่าแนวทางของน้องกะถือว่าการันตีได้อีกสำนักหนึ่งคือกัน อ่าถึงแม้ว่างวดที่ผ่านมาจะหลุดงวดนี้มาติดตามเบิ่งนะครับ ครับจิบน้ำอุ่นนะครับ เอฟ ซี อืมจิบน้ำอุ่น ครับแอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์มาพูดคุยถามข่าวถามข่าวแอดวิไลแล้วก็ให้กำลังแรงใจนะครับแอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่คอยเป็นกำลังแรงใจ อ่าถึงแม้เป็นส่องน้อยๆยอดวิวบ่หลายแอดวิไลกะ อ่าบ่ว่ากันนะครับคอยทำไป อ่าพึ่งได้แสนผู้ติดตามนะครับอ่าคอยเป็นคอยไป นะครับ อ่า บ่ได้วือวานะครับบ่ได้วือวานะครับไม่ได้ใส่คอนเทนต์ไม่เติมไม่แต่งตัวเลขแนวทางนะครับ ได้มาจากใดก็นำเสนอแบบนั้น นะครับ อ่าบางช่องแอดวิไลก็เข้าไปเบิ่งอยู่ดอกนะครับบ่เป็นบ่เบิ่งนะครับช่องใหญ่ๆเพิ่นกะเอา ต่างคนก็ต่างทำมาหากินให้พิจารณาเอานะครับ อ่า ไม่ไม่สร้างคอนเทนต์นะครับแอดวิไลนะครับได้มาแบบใดก็นำเสนอแบบนั้น ไม่หวือหวานะครับไม่ดัดแปลงตัวเลขนะครับ ทำคลิปแบบตรงไปตรงมานะครับรุดก็คือรุดเข่าก็คือเข่านะครับ ไม่แสดงคอนเทนต์ไม่แต่งเติมคอนเทนต์นะครับ อาคลิปนี้จากลากันไปนะครับครบแปดนาทีพอดีคุยกันมานะครับจากลาพี่น้องไป เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ